สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกๆครับผม อ่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว แนวทางที่ ทุกท่านกำลังรอคอยอยู่ตอนนี้นะครับ แม่บ้านฝันแม่น ถามซุมื้อตื่นขึ้นมาแอดต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความถามก่อนถามแม่บ้านก่อน ฝันแล้วยังฝันแล้วยังฝันแล้วยังครับ อย่าว่าแต่คนมีโชคครับ FC ก็คือกันนะครับส่งข้อความมา คอมเมนต์มาในคลิป รอ รอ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 แต่แม่บ้านฝันแม่นกะ ฝันแล้วงวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได ต้องรอลุ้นกันครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันตั้งแต่ต่องวดเลยตั้งแต่ ช่วงต่องวด แต่ว่างวดนี้ผ่านไปแล้ว10มื้อ ใส่ละคือหายากแต่หาตัวเลขก็ได้ อ่ะเห็นแล้วครับ งวด1 สิงหา นะครับงวด1 สิงหา ฝันควัก เงินเหรียญหาออกมาจากกระเป๋า2 เหรียญ เอาไปไถ่โทษให้พ่อ นะครับเอาไปไถ่โทษกับแม่ไถ่โทษให้พ่อ ให้แม่นี่เอาไปให้พ่อเอาซั่น เพิ่นเอิ้นเอา10 บาท นะครับ แม่บ้านแอดจกเหรียญหาออกมา2 เหรียญก็เลยตี250ครับ ตี250 2520แล้วก็50มันออก ลาวพัฒนาสกร20เอ้ย25ครับ ออกลาวพัฒนา25นะครับแอดไม่แน่ใจว่าออกไป2 รอบหรือเปล่าออกลาวนี่ แล้วก็ มาออกรัฐบาลไทย52กับ50เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง งวดก้อนหน้านี้16 กรกฎาคม ฝันได้26นะครับฝันได้26ออกเล่า2 รอบคือกันนะครับออกเล่า2 รอบ ออกเล่า2 รอบเสร็จปุ๊บเราก็มาออกรัฐบาลไทยล่าง26 งวดนี้ ฝันเมื่อคืนนี้ครับฝันคืนวันพระ ขึ้น15ค่ำนะครับแอดก็ว่าอยู่เพิ่นบ่ฝันจักเทื่อตั้งแต่นี้มา พอคืนวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำปุ๊บฝันเลย นะครับ ฝันแล้วก็จำได้จำติดตาเลยบ่ต้องตีเลยฝันนี่ ได้เป็นโตครับ ได้เป็นโต ในความฝันหัน บ่แน่ใจว่า ไปไสบุไปหยังก็บ่ฮู้คือกันย่างไปนำทางนี่แหละครับย่างไป ไปเห็นเงินหล่น อยู่หนทางนะครับ เงินเฮียอยู่หนทาง ก็เลยเก็บขึ้นมา ไปเก็บเอา มีแบงค์500ครับ มีแบงค์500 2แบงค์ เงินที่ล่วงอยู่หนทางนะครับ แบงค์500 2แบงค์ นะ ขับขายขับค่าไปเนาะครับ แบงค์500 2แบงค์แล้วก็ แบงค์50 1แบงค์นะครับแบงค์50แบงค์หนึ่งแล้วก็แบงค์20อีก1แบงค์นะครับแบงค์20 1แบงค์ ร่วมกันแล้วมันจะเป็นเงิน 1,500 1,050 70 บาท ร่วมกันแล้วสิเป็นเงิน 1,070 บาท เท่าร่วมกันทั้งหมดที่เก็บได้เงินที่เก็บได้เก็บขึ้นมาปุ๊บครับ ก็เลยถามหาเจ้าของครับ ถามหาเจ้าของว่าเงินผู้ใดมาเฮ็ดเฮียไว้นี่เสียประมาณว่าสิเอาไปคืนเขา แต่ว่า บ่มีเจ้าของนะครับ บ่มีผู้ใดเฮ็ดเงินเฮียจักคน ถามไผก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นนะครับแต่ว่าแม่บ้านแอดเป็นคนเก็บเงินได้ นั่นล่ะ สุดท้ายแล้วบ่มีเจ้าของบ่ได้คืนผู้ใดครับ ฝันจังซี่ เนาะกะ แอดคงสิบ่แปลตัวเลขดอกนะ แบงค์500แบงค์50แล้วก็แบงค์20นะครับ ตัวเลขก็สิมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะมี500มี50แล้วก็มี20นะครับ ถ้ารวมกันทั้งหมดนี่มันเป็น 1,070 บาท เนาะแต่ว่าบ่เอาร่วมครับบ่เอาร่วม งวดที่ผ่านมานี่มันออก50ลาง นะครับเป็นไปได้ไหมว่างวดนี้50มันจะกลับมาออกอีก50 20แล้วก็52นำมาสั่น นะครับเป็นเลขตัวเก่าเลยครับมี50มี20แล้วก็มี52นะครับมีเลขอยู่ สามหางนี่ล่ะ นี่นะครับ แม่บ้านเพิ่นว่า แบงค์500นี่2แบงค์ครับ แบงค์50 1แบงค์นะครับแล้วก็แบงค์20 1แบงค์นี่คือเงินที่เก็บได้ครับรวมกันแล้วจะเป็น 1,070 บาทครับแม่บ้านเพิ่นจับให้50 20 52แล้วก็500ครับอย่าว่าสิออก500เด้อมันเคยออกนะครับมันเคยออกนะเลข500นี่แล้วก็แปลกมากๆเนาะก่อนหน้านี้คนมีโชคฝันนะคนมีโชคฝันว่าครูใหญ่สมัยที่เรียนประถมจ้างไปส่งพระครับไปส่งปู่กับวัดให้ไปส่งอำเภอบ้านผือนะครับเพิ่นจ้าง500ยื่นแบงค์500ให้แอดแบงค์สีม่วงเลยครับเป็นแบงค์500เลยล่ะแบงค์สีม่วงแบงค์500แอดก็หยิบแอดก็รับมาบาที่นี่ไปแล้วพันไปพ่อผู้ชายอีกคนนึงบอกว่าให้ไปส่งพระอีกครับก็เอาเงินให้แอด500อีกคือกัน500คนแรกก็500คนที่สองก็500นั่นแอดได้เงินแบงค์500 2แบงค์คือกันนะครับฝันตรงกันแต่รายละเอียดอาจจะบ่คือกันเนาะแต่ฝันตรงกันนะครับฝันตรงกันกับแอดใช่ละเลขฝันคนมีโชคนี่บ่แค่นั้นเด้อครับผมคนมีโชคฝันได้เงินแบ่ง500 2แบ่งแล้วก็เดี๋ยวนี่เลขฝันคนมีโชค500เพิ่นจ้างไปส่งพระครับจ้างไปส่งพระครับแบ่ง500 2แบ่งคือกันมีตอนแรกครูใหญ่เอาให้อันที่สองนี่เป็นผู้ชายแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าไผนะครับให้ไปส่งปู่ให้อำเภอน้ำโสมอำเภอน้ำโสมซึ่งอำเภอน้ำโสมก็อยู่ถัดจากอำเภอบ้านผือไปอีกนะครับแอดว่าไปทางเดียวกันแอดก็เลยรับงานแล้วก็รับเงินมานะครับแบ่ง500ก็ได้2แบ่งคือกันนอกจากนั้นครับนอกจากนั้นแม่บ่อยากดังครับแม่บ่อยากดังฝันก็เกี่ยวกับเลขตัวนี้คือกันนะ ที่ได้เป็นตัวเลยนี่ คือ50ครับ แม่ว่าอยากดัง ที่ได้เป็นตัวคือ50อันนี้ลดแต้มอันนี้ขึ้นแต้มนะครับได้เป็นตัวคือ50ถ้าได้เป็นตัวเนี่ย จับขึ้นแต้มลดแต้ม หรือว่างวดนี้จะบ่ขึ้นจะบ่ลด ครับ สิให้ค่าแรงเพิ่ม50 บาท หมอบอกในความฝันครับ ไปเฮ็ดงานโรงพยาบาลเขาบอกว่าเอามาเฮ็ดโลดมาเฮ็ดงานนะ เดี๋ยวจะให้ค่าแรงเพิ่ม50 บาท แต่ว่าในฝันบ่ฮู้เด้ครับว่าค่าแรงทั้งหมดเท่าไหร่ฮู้แต่ว่าเขาจะให้เพิ่มจากของเก่า50 บาท นะครับเนี่ยชนกัน นะครับชนกัน ตีผีบอกกับมาชนคือกันเมื่อวานนี้แอดลงคลิปตีผีบอก นะครับ เป็นปูพุ่มวัดฝันว่าไปเก็บเห็ดพันไปพ่อไปเก็บเห็ดในวัดไปพ่อปูพุ่มวัด ปูพุ่มวัดก็บอกว่าซื้อเอารถด้วยเลข950นะครับ950มาสั่น ที่ปูพุ่มวัดบอก นะครับ เพราะฉะนั้น ชุดตัวเลขของแม่บ้านฝันแม่นนี่ครับ อย่าลืมไปลาวพัฒนามืออื่นนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์มีลาวพัฒนานะครับ ต้อง ลองไปเบิ่ง นะเพราะว่า มันมักจะออกลาวก่อนนะครับมักจะออกลาวก่อนแล้วค่อยไปออก รัฐบาลไทย นะครับงวดนี้จ้องเลยว่า มันสิเอาตัวใดไปออกลาวนี่เลขชุดนี้ นะครับมันจะไปออกลาวตัวใดนะครับตัวใดไปออกลาวนั่นล่ะตัวนั้นไปออกไทยอีก นะครับสองงวดที่ผ่านมานี่เป็นแบบนี้เลย เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม แนวทางตัวเลขความฝันของแม่บ้านฝันแม่นฝันคืนวันพระขึ้น15ค่ำ นะครับชอบกระจัดขัดกะพานนะครับถูกผิด อย่าว่ากันครับเป็นแค่เพียงแนวทาง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม